5 ข้ออัปเดตเงินเยียวยานักเรียน เงินเยียวยาประกันสังคม อัปเดตข่าว 5 กันยายน 64 รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ 5 ข้ออัปเดตเงินเยียวยานักเรียน เงินเยียวยาประกันสังคม ล่าสุด 5 กันยายน 64 เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ข้อที่ 1 เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนั้น ล่าสุด 5 กันยายน 64 โรงเรียนของรัฐจะได้รับเงินโอนนะครับผ่านโรงเรียน โรงเรียนจะเป็นคนโอนให้หรือว่ารับเป็นเงินสดนะครับภายในวันที่ 7 กันยายน 64 ส่วนโรงเรียนของเอกชนจะรับเงินผ่านโรงเรียนเป็นเงินสด หรือว่าโอนเข้าบัญชีเช่นเดียวกัน ภายในวันที่ 10 กันยายน 64 ครับ ส่วนนักเรียนกศน.ก็ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียนเช่นเดียวกันครับผมหากใครมีคำถามข้อสงสัยสามารถสอบถามไปทางโรงเรียน หรือว่าสายด่วนศึกษาธิการนะครับ 1579 นะครับผม อัปเดตข้อที่ 2 เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 ล่าสุด 5 กันยายน 64 คนที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th หากไม่ได้รับสิทธิ์และอยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้ม จะมีการเริ่มทบทวนสิทธิ์ 15 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 64 อันนี้ม.33 นะครับ โดยเอกสารที่ต้องใช้ได้แก่เอกสารยืนยันประเภทกิจการนะครับ ก็คือ 9 กิจการนั่นเอง และพื้นที่ทำงานในพื้นที่ 29 จังหวัดควบคุมสูงสุด และเข้มงวดจากนายจ้าง เอกสารกรณีที่เป็นชื่อนามสกุลนะครับ เอกสารทะเบียนสมรสนะครับ เอกสารการจ่ายเงินสมทบในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด อันนี้คือม.33 เริ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ 15 กันยายน 64 นะครับ ส่วนอัปเดตข้อที่ 3 เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 นั้น ในผู้ที่ได้รับเงินนะครับ ตอนนี้จะได้รับเงินเยียวยา 2 เดือนในผู้ที่อยู่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม รับเงิน 2 งวดนะครับ งวดที่ 2 จะมีการโอนเงินประมาณเดือนตุลาคม 64 ส่วนจะรับเงินเยียวยา 1 เดือนใน 16 จังหวัดหลังนะครับผม โอนเงินนะครับทุกวันศุกร์ถึงสิ้นปี 64 สำหรับท่านที่พลาดในการโอนเงินนะครับผม อัปเดตข้อที่ 4 เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 39 แล้วก็ 40 ล่าสุด 5 กันยายน 64 ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมเช่นเดียวกัน www.sso.go.th สำหรับท่านที่สมัครมาตรา 40 ใหม่ 19 จังหวัดสีแดงเข้ม ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 64 จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ในวันที่ 7 กันยายน 64 เป็นต้นไปครับ แล้วก็ถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็จะมีการโอนเงินประมาณทุกวันพฤหัส แล้วก็จะมีการโอนทุกพฤหัสนะครับจนครบนะครับผมถึงสิ้นปี 64 นะครับผม อัปเดตข้อที่ 5 เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 3940 ล่าสุด 5 กันยายน 64 คนที่ตรวจสอบนะครับสิทธิ์แล้ว ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับที่อยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มจะสามารถเริ่มทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 64 ครับโดยการยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรา 3940 นั้นสามารถดาวน์โหลดเอกสารการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th ซึ่งผมก็มีคลิปแนะนำในการดาวน์โหลดเอกสารแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกในการใช้คอมพิวเตอร์ก็สามารถรับเอกสารยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดนะครับผม หลังจากที่ได้รับเอกสารขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับเช่นอาทิชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถส่งเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมทางไปรษณีย์หรือยื่นด้วยตัวเองนะครับที่สำนักงานประกันสังคมสาขาใดก็ได้ครับอันนี้คือ 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับผม โดยนะครับท่านผู้ชมทบทวนกันอีกครั้งสำหรับพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มเดิมคือกรุงเทพนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาครับ16 จังหวัดหลังได้แก่นครราชสีมาระยองราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีตากอ่างทองนครนายกสมุทรสงครามและสิงห์บุรีครับและถ้าหากเป็น 19 จังหวัดนั้นนะครับจะเอา 16 จังหวัดหลังบวกกับอีก 3 จังหวัดนะครับก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราแล้วก็อยุธยาครับอันนี้เป็น 19 จังหวัดนะครับผมโดยการรับเงินนั้นยังมีการรับเงินผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนอย่างเดียวนะครับซึ่งท่านต้องสมัครเลขพร้อมเพย์ ประชาชนนะครับกับบัญชีธนาคารที่มีความเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับผมซึ่งถ้าหากใครสมัครแล้วนะครับผูกเลขประชาชนเรียบร้อยแล้วและเงินยังไม่เข้านะครับก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านตรวจสอบการ ใช้งานของพร้อมเพย์เลขประชาชนของท่านว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับผมมีคลิปแนะนำนะครับผมแต่ถ้าหากใครยังมีปัญหาอีกลองเปลี่ยนไปใช้ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารอื่นดูนะครับและถ้าหากยังมีปัญหาอีกยังไม่รับเงินโอนนะครับก็ให้ตรวจสอบชื่อสกุลของท่านว่าชื่อสกุลของท่านในปัจจุบันนะครับตรงกับฐานข้อมูลในระบบประกันสังคมหรือไม่โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็เข้าระบบไปเพื่อตรวจสอบว่าชื่อนามสกุลที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์นั้นถูกต้องหรือไม่นะครับผมโดยผมก็จะมีคลิปแนะนำในการตรวจสอบสิทธิ์เงินประกันสังคมนะครับก็คือสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ก็จะมีชื่อนามสกุลของท่านในระบบหากไม่ตรงกันต้องแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมเพื่ออัปเดตข้อมูลนะครับผม โอเคท่านผู้ชมอัปเดต 5 ข้อ อัปเดตเงินเยียวยานักเรียน เงินเยียวยาประกันสังคม อัปเดต 5 กันยายน 64 ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบครับ ใครที่ได้รับเงินแล้วมีปัญหาอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่อง Mainy Channel ครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ